หลาบเลยนะคะ นี่นะคะสวยมาก นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะก็จะมีคนเข้ามาเยอะเหมือนกัน
มีคนแอบจับกุ้งครับ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง Tarn Channel นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ Mom Cottage นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ ดอกกุหลาบ
ทำอะไรไม่รู้
พันธุ์อะไรไม่รู้อะ แต่หอมนะ
ดมมา
หอม เมื่อกี้ลอง ลองดม หอมไหม? เหมือนที่บ้านปลูก ที่บ้านไม่ค่อยออกดอกอะ มันสวยมากเลย มันจะเป็นพวงๆอะ แล้วสีสวยด้วยอะ สีชมพู สวยมาก ชอบมาก สวยอะ บรรยากาศได้ก็กำลังอากาศกำลังเย็นๆเนาะ ไม่ร้อน แสงแดดมาแรงอยู่นะคะ แต่ว่าก็จะมีลมเย็นๆที่ผ่าน แบบว่าพัดผ่านเข้ามามันก็คือจะแบบเย็นหน่อย ไม่ถึงกับร้อนอ้าว อืม แดดมันส่องอะ มองไม่ค่อยเห็นอะ มันก็มองไม่ค่อยเห็นอะ เพราะว่าแดดมันส่อง อืม ดอกสีเหลืองก็มี ดอกใหญ่มากเลยอะ ตัวอะไรอะ <laughs> สวยมากเลยค่ะที่นี่
นี่นะคะคาเฟ่ของเราเองนะคะ
ของเราเหรอ คาเฟ่ของเราใช่ไหม เรามีคาเฟ่ในดวงใจของเราแล้ว ความใฝ่ฝันของเราก็คือ เราจะทำคาเฟ่
แต่ยังไม่บอก
<chuckles>
นี่คือคาเฟ่เหรอ
ใช่ ตัวข้างหน้าคือคาเฟ่ เขาก็จะมีเป็นอาหารใช่ไหม
แม่แล้ว
มีเป็นอาหาร มีกาแฟ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง แต่คนมาเยอะอยู่นะคะ บรรยากาศข้างนอกก็ได้อยู่นะคะ
ได้เลย
อากาศเย็นๆบวกกับอากาศร้อนๆมันก็ยังพอทุเลาเนาะ นี่นะคะ คนก็เยอะเหมือนกันนะข้างใน นะคะ <laughs> แกะเหรอ
ค่ะ
แกะดำใช่ไหมในกลุ่มแกะ <laughs>
ขาวดีดำ ส่วนตอนนี้ก็ถูก
อันนี้สวยอะ กระเป๋า
ค่ะก็จะเป็นนมสดนะคะในราคาหกสิบบาทเดี๋ยวจะชิมกันเลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็น
ไม่แล้วรสชาติอะรสชาติเป็นไง ได้อยู่
อันนี้นะคะก็จะเป็น mixed berry smoothie นะคะในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ นี่
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท เน้นๆอืม ดูดไม่ออก
ดูไม่ขึ้นอ่ะ
<laughs> อ่ะเปิดฝาตัก
ดูไม่ขึ้นจริง
อร่อยเลย ตื่นเลย
นี่ลงนี่ได้
ตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศตอนนี้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะร้อนมาก
นี่นะคะก็คือน้ำนะคะ ถามว่าไหนอร่อยสุด อันนี้
เดี๋ยวอันไหนอะ
อันนี้
อันไหนอร่อยสุดสองแก้ว ซ้ายขวา
ขวา
ขวาอันนี้
มันเป็น mixed berry
mixed berry ใช่ไหม
ส่วนนี้มันจะติดหวานไปหน่อย มันหวานเค็มๆ
อืม
แต่ว่าชอบอันนี้มากกว่า
น่าของเราอร่อย
ร้อยยี่สิบบาทนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือนมสด
นมสดก็เป็นนมเลยไง
มันเป็นนมคาราเมล
ใช่ นี่นะคะ ทุ่งดอกไม้ของเรา ทุ่งดอกกุหลาบ
คลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ